แตงโมอยู่จุดไหนเนาะ
ชาวช้างว่ามารอรับมากๆเลยนะคะพี่น้องชาวช้าง
ที่วันนี้นะคะก็มีประมาณห้าสิบกว่านะคะเพราะ
มาเท่าไหร่คะ ห้าสิบกว่า
ค่ะเพราะยังยังไม่ลงตัวนะคะก็ช้างก็จะทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะประมาณห้าสิบกว่าเชือกค่ะ
ค่ะ อ่าขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะที่มาเมตตาเอ็นดู
อ่าที่เป็น
ยายช่องยาย่าพูดเก่งมากนี่นะแม่นันจ้า
ชาวช้างตกงานนะคะ ช้างตก
จ้าสวัสดีค่ะคุณยายช่องยาย่านะคะพูดเก่งเสียงก็แหบแต่ก็ต้องสู้สู้เพื่อที่น้องจะได้รับประทาน
นี่นะคะ นี่ยายเสียพูดเก่งมากๆเลยนะคะคุณแม่นันจ้า
พูดเก่งค่ะพูดเก่งจ้าจ้าขอบคุณคุณแม่นันมากๆนะครับ
หลายช่องเลยนะคะแม่นันจ้านี่ก็เป็นน้องอันดานะช่องน้องอันดานะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะเยอะเลยนะคุณแม่จ๋าเยอะมาก
โอ้ยดูน้องช้างนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ค่ะอ่า ยังมาไม่หมดนะคะนี่ยังมาไม่หมดนะคะไหนยาย่าอยู่ไหนเนาะยาย่านี่ยาย่ายาย่ามาแล้วยาย่ายาย่ายาย่า อ่ะยาย่าคุณแม่จินตลามาเลย คุณยายบัวลอยเป็นไรคุณยายบัวลอย อ่ายาย่ายาย่าจ๋าสวัสดีคุณแม่หน่อยยาย่า อืม เออสวัสดีค่ะคุณแม่หน่อยลูกสวัสดีค่ะยาย่านู่นนู่นนู่นยาย่ายาย่าสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ น้องยาย่าสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณนี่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 ท่านผู้ใหญ่ใจดีตานี่นี่นี่ยาย่ายาย่ายาย่าเนี่ยด็อกเตอร์หนูไอ้เนี่ยนี่นี่อ่ะท่านผู้ใหญ่ใจดียาย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณท่านน้อย โอ้ยท่านผู้ใหญ่ใจดีเมตตาน้องยาย่าด้วยนะคะเอายาย่ายาย่าจ๋า อ่ะอ่ะให้เลยค่ะคุณพ่อ อ่าน้องยาย่านะคะสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านดรวีรวัฒน์นะคะที่ท่านมาเมตตานะคะน้อง <laughs> แต่ทานก่อนเพื่อนเลยยาย่า <laughs> ยาย่าทานก่อนเพื่อนเลยนะคะ อ่า ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านมาเมตตาวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อ่ายาย่า เออยาย่ายาย่าออกเลยยาย่าขอบคุณค่ะก่อนยาย่าขอบคุณค่ะเสียงด้วยลูก อืม โอ้
วันนี้มาหลายช่องเลยนะคะวันนี้
ช้างตกงานทั้งนั้นนะคะยังมาไม่หมด <laughs> มาเยอะค่ะ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบกว่าเชือก ห้าสิบกว่าเชือก
คำเซน
แล้วคำเซนอยู่ไหนเอามานี่เลยน้องครีม <laughs> เออยายาเต้นนะคะยายาเต้นนะคะ อ่ายาย่าน้องครีมนะคะยาย่าน้องครีมนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่หน่อยหนูสวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่นะคะคุณแม่ที่ท่านเมตตานะคะที่อ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้เอาของมาให้พวกเราชาวช้างนะคะ อ่า ยาย่ากับน้องครีมถ่ายรูปได้ค่ะคุณแม่คะถ่ายถ่ายรูปกับน้องช้างได้ค่ะ
อ่ะมานี่เลยครับนี่มาอยู่ทางนี้ครับเดี๋ยวน้องช้างกอดถ่ายรูปให้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่คะ
เดินมาครับเดินมา เดี๋ยวน้องช้างกอดถ่ายรูปให้ นี่ยืดยืดข้างนี้ กอดในลูกกอดน้องเอามาใกล้ๆเลยครับน้องน้องเขากอดให้ครับกอด action
โอ้ยาย่าได้หลายชวดเลยวันนี้ยาย่านะคะ <laughs> สาวสวย ทางนู้นก็คุณยายจินตลานะคะ
สวัสดีครับ ค่ะ
อ่าดูนะคะแม่แม่คะอ่าภาพนะคะน้องช้างนะคะ อ่าที่มา อ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตานะคะ อ่า อ่านี่นะคะอ่าสถานที่นะคะที่เขามาอ่ารับของจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตานะคะ อ่ามา มามาแจกของนะคะแม่แม่คะที่วัดนะคะ อ่า บรรยากาศนะคะบรรยากาศนะคะ มามาเที่ยวไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี คะ อ่านี่นะคะ ท่านดูนะคะบรรยากาศที่ พวกเราชาวช้างตกงานมารอ อ่ารับของจากคุณแม่ที่ท่านอ่ามีเมตตาใจบุญใจกุศลนะคะวันนี้นะคะ อ่า เออเออยายากับน้องครีมนะคะยายากับน้องครีม
มาเลยให้น้องช้างกอดถ่ายรูปให้มานี่แล้ว
อ่าก็ฝากด้วยนะคะช่องยาย่าจินตหรา Family นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ น้องรอความรักความเมตตานะคะ โอ้ยร้องเลยนะคะ เออ มาเป็น อ่ากำลังใจให้ช่องยาย่าด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะน้องดีใจนะคะที่จะได้รับอ่าของจากท่านผู้ใหญ่ใจดีมาเมตตานะคะ อืมอันนี้น้องยาย่ากับน้องครีมนะคะ
ฝากงานเช้าเลยค่ะนี่ค่ะ นะคะที่นำของมาแจกเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะท่านขาฝากกดไลค์กดแชร์กับแม่แอมด้วย
อืม ติดตามด้วยนะคะ ช่องยาย่าจินตหรา Family นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ได้มีกำลังใจทำ YouTube ให้แม่ๆดูนะคะ
สวัสดีครับ
อ่าน้องครีมกับน้องยาย่านะคะ
ก็
อ่าน้องครีมกับน้องยาย่านะคะ <laughs> มารอข้างหน้าเลยน้องครีมกับน้องยาย่านี่เฮ้อไม่ไหวเลยน้องครีมกับน้องยาย่านี่ <laughs> ถอยไปหน่อยน้องยาย่ากับน้องครีม
เด็กอยู่ข้างในไม่ได้ค่ะ ไปไหนต้องไปแพ็คคู่อะ
<laughs> เออ
เขารักกันครับ เขารักกัน เขาไปไหนไม่คนเดียวไม่ได
เจหนึ่งน้อยยิ่ง
้ เขาเป็นพี่น้องกัน